ครับตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไปเขาตะแบกกันนะครับ มาประมาณสักหกชีวิตนะครับวันนี้
เลยนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับพยายามขึ้นไปไหว้พระก่อนนะครับก็ไปสกายวอล์กนะครับ ไม่ต้องกลัววันนี้ไม่ติดคิวนะครับ วันนี้ไม่ติดคิวเลยนะครับ สบายสบายเลยนะครับ วันนี้เดินสบายสบายเลยนะครับ เดินอย่างสบายใจเลยนะครับ เดินอย่างสบายใจไม่มีติดคิวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซื้อดอกอาซื้อทองไปไหว้พระได้สบายเลยนะครับ
ผูกริบบิ้นนะครับ
เหมือนผูกโบไงลูก ผูกโบเป็นเบ้า
โอ้โหริบบิ้นนะครับริบบิ้นโอ้โหสวยงามมาก ดวงผูกริบบิ้นยังวะ
ต้องถวาย
ไม่รู้
กฐินไงจองกฐิน
ใช่กระถินเหรอ
ก็โบเขียนอะโบจองกฐิน
อ๋อ
เอ้ยไปยืนนะถ่ายให้ กล้อง โอ้โหไปตั้งหลายลูกขึ้นเขาเดี๋ยวแป๊บนึง
กั้นหายใจอยู่นะเนี่ย
คนเยอะอย่าไปถอด ไม่คุ้มกัน
ไปแล้วแหละ ไป ใช่เห็นแล้วเดินขึ้น
โอ้
สูงกันนะเนี่ย
สามสิบสามเท่าไหร่นะสามร้อยชั้นเหรอ
สามร้อยสามร้อยสามสิบ
โอ้โหครับเราจะขึ้นสกายวอล์กกัน ด้วยความสูงสามร้อยชั้นในเมืองไทย เดี๋ยวกูถ่ายรูปถ่ายแล้ว นะโอ้โหนี่ตากล้องเรานะครับได้มาใหม่ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ยืนตรงสะพาน อ่ะหันมายืนตรงกลางหันมาหันหน้าหันหน้า
ห้ามถอด ถ้ากูยิ้มทำไมวะ
เราเขาไม่รู้เหรอ ได้ครับเราก็จะเดินไปข้างหน้านะครับ
อย่างนี้ได้เห็นป่ะ
สวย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 
สองข้าง ที่จะขึ้นบันไดใช่ไหม
สองข้างบันไดเขาจะติดริบริบบิ้นนะครับ เต็มเลยนะครับ ครับดูนะครับว่าริบบิ้นเยอะแยะมากเลยครับน่าจะเป็นล้านนะครับ น่าจะเป็นสิบสิบล้านครับ เพราะเยอะมากครับสกายวอล์กก็อยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูนะครับสกายวอล์กอยู่ข้างบนนู่นนะครับ เดินขึ้นไปประมาณสามร้อยชั้นนะครับ สามร้อยชั้นนะครับเราจะต้อง พยายามเดินขึ้นไปให้ถึงสามร้อยชั้นนะครับ นี่ครับเด็กๆนะครับ เด็กๆอะไรนะดวง พวกไอ้พวกกกกนะครับ
เห็นสะพานเปล่า
ครับเดี๋ยวเราจะซูมขึ้นไปให้ดูนะครับว่าข้างบนนะครับ สะพานขึ้นไปอยู่ข้างบนนู่นนะครับ สูงมากนะครับ โหครับดูนะครับ คนก็เดินสกายวอล์กนะครับมองเป็นกระจกนะครับลงมานะครับ มีกระจกลงมานะครับ เราก็จะดูสะพานนะครับ ดูไปเรื่อยนะครับสะพาน โอ้โหตอนนี้เราก็ได้ตากล้องนะครับ <laughs> ตากล้องจำเป็นครับ ถ่ายจะชัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตอน ถ่ายคลิปนะครับตอนตัดคลิปนะครับเขาจะ ถือกล้องเราชัดไหมครับ
เออแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็หมดแล้ว
เนี่ยพี่ก็เข้าเบญจเพสเหมือนกัน
เราล่มโรงเรียนไปโรงเรียน
ใช่ใช่
รอบห้าโมงรอบสอง
วันนี้ไม่ติด
อะไรอ่ะ
วันนี้ก็ไม่ติดนะคนเยอะ แสดงว่าเมื่อวานมันติดสิบรอบ
คนเยอะ ครับเราก็เจอมือกล้องครับ อันนี้จ้างมาแพงด้วยครับตัวนี้ จ้างมาหลายแสนเนี่ยค่าถือกล้องอย่างเดียวนะครับ
เบียร์หนึ่งแพ็ค
เบียร์หนึ่งแพ็ค ไม่พอนะครับหนึ่งแพ็คที่ไม่พอนะครับ
โบสวยมาก
เราจะถ่ายรูปโบนะครับ โอ้เราจะเดินขึ้นไปชั้นข้างบนนะครับ ข้างบนนู้นหือ สามร้อยชั้นนะครับ
นึกว่ามาไอ้ตำหนัก ของจีนอ่ะ
สามร้อยชั้นนะครับ ต้องมีหอบครับผมว่า ลงมานี่น่าจะหิวข้าวหน้ามืดครับ ลงทางเดิมด้วยเหรอหรือลงเฮ้ยออกทางอื่นหรือเปล่า
มันน่าจะวนตรงนี้
กระจกนี่ต้องไปทางไหนเนี่ย
ทางนี้
อ๋อทางนี้ใช่ไหม
กระจกออกซ้ายแต่เราต้องไปไหว้พระก่อนนะธูปที่พี่ถือ
ฮะ
เดี๋ยวปุ้ย
เอาเราไปกระจกก่อนก็ได้นะ
เราไหว้พระ
แล้วทางลงวะนี่ทางลงเหรอครับ
ไอ้นี่มันทางขึ้นไปทางนะครับ
ไหว้ไหว้พระเหรออันนี้ขึ้นไปไหว้พระ โอเค ตอนนี้ขึ้นไปไหว้พระนะครับ แค่นี้ก็ปวดขานะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาประมาณ สามชั้นก็รู้สึกว่าปวดขาแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพักกล้องแค่นี้ก่อนนะครับ ปวดขา ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบชั้นได้ ยี่สิบสามสิบขั้นนะ ถอดแมสก่อน หายใจทางปากแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็ เดินใกล้จะถึง จุดไหว้พระนะครับ คือ ความหมายของเขาตะแบกก็คือ เขาแบกของขึ้นมานะครับเพื่อสร้าง วัดสร้างโบสถ์ชุดนี้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของ คำว่า เขาตะแบกนะครับ โอ้ พี่กัด
ขึ้นไหนเนี่ย
พี่กัดไม่เหนื่อย
อย่าไปอยู่ตรงชัน
จุดพัก
เดี๋ยวหน้ามืด
ในที่สุดครับ เราก็ถึงจุดสุดยอดนะครับ หรือว่าจุดสูงสุดนะครับ
เดี๋ยวรอไหว้พระ
มานั่งพักกันก่อนนะครับ ไม่ไหวจริงๆครับ เอ้า ไม่ไหวครับพักก่อนนะครับ หมูตอนนะครับ หมูตอนก็มาถึงครับ มานั่งตรงนี้ลูกตรงนี้เขาเดินกัน ขึ้นทางนี้ครับ เนี่ยมันมีช่องอยู่เนี่ยเดินทะลุอันเนี้ยแล้วขึ้นช่องครับ ระวังลื่นนะ
อย่างนั้นมันชัน
อ๋อนี่ไง พอชี้ไปทางนู้นบอกว่าทางไปสะพานกระจก
ก็ใช่ไงก็เนี่ยข้ามเนี่ย
มีที่ข้ามเปล่าเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ไปสำรวจดูกัน
อยู่ในตึกมันจะเดินไปดีนะ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ
ทีเดียวเลยก็ได้แล้วก็ เอากระดาษเอา
วัดเขาตะแบกนะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ
กินน้ำ แม่ป้อนแม่ป้อน ใครมันไปจุ๊บ
อ๋อ เราจะมีทางลงนะครับ ขึ้นมาที่วัดแล้วก็ จะมีทางลงนะครับ ฝั่งนี้นะครับ โอเคครับ อ๋อ ขึ้นมาที่นี่แล้วก็ลงไปทางนี้นะครับ ก็จะเป็นสะพานกระจกนะครับ ลงไปประมาณร้อยกว่าขั้นนะครับ ก็จะเป็นสะพานกระจกเลยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูรอบๆโบสถ์ก่อนนะครับ ก็คือจะมีริบบิ้นนะครับ ร้อยเต็มไปหมดนะครับ ให้เขียนชื่อนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจนะ ต้องเขียนชื่อลงไปหรือเปล่า มีคนลงไปติดข้างล่างนี่นะครับ ความพยายามครับ เรามาสักการะนะครับ เรามาสักการะนะครับ พระพุทธรูปนะครับ วัดเขาตะแบกนะครับ ครับดู ชมวิวครับบรรยากาศนะครับ วัดเขาตะแบกนะครับ มีทางขึ้นนะครับ มีต้นไม้นะ ใครขอพรก็มาเคาะระฆังนะครับ ดูวิวรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางที่เราขึ้นมานะครับ
ตรงนี้ก็สวยเนี่ย
ทางขึ้นนะครับทางนี้ครับ ทางขึ้นเขาจริงๆนะครับ ใครที่ ทำบุญซื้อริบบิ้น นะครับซื้อริบบิ้นนะครับเขาก็มา มัดตรงนี้นะครับแล้วแต่ ชอบนะครับ รอบๆนี่นะครับ รอบๆโบสถ์นะครับ บางคนก็ ผูกไว้ที่ต้นไม้นะครับ มีคนมีแฟนเขาก็มาผูกด้วยกันนะครับ รักแน่นแฟนนัดรัก ยืนยาวนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผม ไปไหว้พระก่อนนะ หน้าคุ้นๆนะครับตรงนี้ ครับผมแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราไปที่สะพานกระจกต่อนะครับ ริบบิ้นนะครับ ที่คน เขามาผูกไว้นะครับ เยอะมากครับหลายสิบล้านอันนะครับ ก็คนที่เขามาเที่ยวก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ เห็นที่ริบบิ้นดูที่ริบบิ้นนะครับ ครับสวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ
อ่าขึ้นละ
บันทึกยัง
ขึ้นละ
ตอนนี้เราก็จะเตรียม เดินมานี่ดิ
เขาอยู่เตรียมกับ
ตอนนี้เราก็เตรียมเกาะลงไปลูก ค่อยๆเกาะลงไป เดี๋ยวเราก็เตรียมลงครับลงบันไดนะครับไป
เกาะเลยกับอิม
ที่สะพานกระจกนะครับ วัดเขาตะแบกนะครับโอเคครับไปดูเส้นทางกันเลยครับ Let's go ไปเดินลงไป
ตูนจับจับ
ชันมากครับ
อันนี้ชัน
เหนื่อย
ตูนจับอันนั้น
แม่ปิดแมส ดูอ้วนอ้วนปิดแมสลูกคนเยอะ โอ้ยไม่ต้องกลัวพี่กัดยังไม่กลัวเลยเดินตรงๆไม่ตกลูกแต่ถ้าเดินแบบนั้นน่ะกลัว <laughs> ถ้าเดินแบบนั้นน่ะกลัว
ตรงนี้มันชัน
แต่ถ้าเดินตรงๆเนี้ยไม่ตกเนี่ยอ้วนเดินอย่างนี้นะเวลาเดินอ่ะ มาทางนี้อ้วน อ้วนมาเออเดินตรงๆอย่าเอียงแบบนั้น
มันถนัดซ้าย
ตูนไปทางนู้น
ช้าๆลูก
เราก็เดินของพี่กัดโอ้โหพี่กัดไปแล้วนะครับ พี่กัดลงไปแล้วครับเร็วมากครับ
เฮ้ยพี่แก๊ส
ไม่รอใครครับพี่กัด
หนูค่อยๆลงไม่ต้องรีบตามพี่ครับ
หมูอ้วนกำลังลงมานะครับหมูอ้วนครับ หมูอ้วนเดินลงมาแล้วครับ
ร่วงทั้งสองคนลงเหรอมีราวให้จับราว
โอเคครับเดี๋ยวไปถึงสะพานเดี๋ยวผมตัดเข้าไปที่สะพานเลยนะครับ ก็ถึงคิวเรานะครับ
ปรับถ่าย auto ไปเลยครับผม
เราก็จะเข้าไปนะครับ
ถ่ายรูปหนึ่งสิบรูปเลยนะครับผมบอกถ่ายรวมเลยครับตั้งรัวก่อนนะครับผม อ่าแล้วก็ปรับหลายๆท่านะครับผม นอนมั่งนะครับท่ากิ้งมั่งนะครับผม อ่าเอาเลยครับอัดแหละมาเลยครับถ่ายรวมเลยครับผม
นี่ต้องมาหาถุงเท้าใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมใส่เป็นถุงเท้าก่อน
อ่าบินไปแล้วครับ
ไม่ต้องถอดใส่เข้าไปเลย
ใส่ถุงเท้าเลย
เขาบอกบินไม่ไหวแล้วเจอแซวแบบนี้ครับผม อ่า
ห้ามถอดนะลูก ใช่ ใส่กระเป๋าไว้ ไม่เป็นไรไม่หล่น ใส่ไว้ลึกๆ ไม่หล่น เออ
เอาเร็วเร็วเร็ว
มา
เล็กไปอ่ะ
เออ ไป
ถ้ายังไม่มีแมสต้องไปซื้อบัตรก่อนนะครับถ้าไม่มีบัตรต้องไปซื้อบัตรนะครับ
มาเร็วๆเข้ามา
อันนี้กี่
เร็วเร็ว
หกคนค่ะ
ท่านครับแจกบัตรกันเลยครับ
ข้างในนะครับเข้าข้างในนะครับ
หกคนค่ะ เราเรียงมาหกคน
ข้างล่างเล่นพังแล้วครับ เซ็นเซอร์หายไปแล้ว
นะครับสกายวอล์กนะครับ สะพานสกายวอล์กนะครับ
หนูก็ไม่ต้องมองไปข้างล่างเพราะปุ้ยก็เดินได้เพราะปุ้ยไม่มอง
มึงไม่อยากจะมองครับ ข้างล่างโอ้ my god โอ้ โอ้ น่ากลัว น่ากลัวมาก
แต่ต้องจับแน่ๆนะ
น่ากลัว ก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ไม่ได้สูงมากครับเราดูแล้วก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ
ไม่ต้องมองลงไปอีก
อย่า อย่าถอดแมสนะลูก นู่นครับสะพานที่เราขึ้นมานะครับตรงนู้นครับ นู่นคือสะพานที่เราเดินขึ้นมานะครับ ซูมเข้าไปดูครับนี่ครับ เราเดินขึ้นมานะครับตรงนี้
ห้ามมองลงไปข้างล่าง
ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลย มันเป็นกระจกที่แข็งไป ก็คำนวณผมคำนวณดูแล้วก็ประมาณสัก อ่า ห้าสิบเมตรได้ครับห้าสิบเมตรถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับสะพานนี้สูงน่าจะไม่เกินนี้นะครับ
ใครแกล้ง
นี่ครับ
เออมันจะตกสะพาน
บอกจะตกสะพาน
ถ้ามองลงไปเขาจะกลัวนะครับ ครับเราก็เดินแบบสบายๆชิวๆนะครับ
อันนี้มันกันลื่นเนี่ยแต่ถ้าเป็น
ความเสียว ความเสียวทำอะไรเราไม่ได้นะครับ
ถ้าเป็นผ้าใบอ่ะมันลื่น
ความเสียวทำอะไรไม่ได้ครับเพราะดวงดีไม่เคยเสียวนะครับ ดวงดีไม่เคยเสียวก็เลยทำอะไรดวงดีไม่ได้นะครับ โอเคครับต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับจนถึงให้ต่ออีกนิดหน่อยนะครับเป็นทางออกนะครับ ตรงนี้เป็นทางออกนะครับ
นี่นี่ไอ
ทำไมไม่รอนู่นเลยมารอไงแดดก็แดด ก็นู่นนะตรงที่ร่มไม่มีพ่อก็ต้องเดินกลับทางนู้นอยู่แล้ว เดี๋ยวนะครับ เราก็จะเดินกลับกันแล้วนะครับ อ๋อ เรียบร้อยนะครับ
อะไร ทำงมอุ้มมัน
อ่า สกายวอล์กนะครับ เขาตะแบกนะครับเรียบร้อยนะครับ
สุดยอดมาก
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดแต่กลัว
กลัวไหมคะ
กลัว
กลัวหล่นเหรอ
ใช่ค่ะ
มันสูงไหมคะ
ไม่สูงเท่าไหร่แต่ก็ยังกลัวอยู่
กลัวอยู่เหรอคะ ขอสัมภาษณ์เด็กอ้วนนะครับ เสียวไหมเด็กอ้วน
แต่เหนื่อย
ไม่เสียวไม่รู้
พ่อรู้ไหมเมื่อกี้มีพี่ผู้ชายคนนึงบอกกับตูนว่าแน่นอนอะแน่นอนอะ
อะไรแน่นอน
ไม่กลัวความสูง
ไม่กลัวความสูงแล้วก็ได้ก็ รู้สึก
ไม่รู้สึกอะไรเลยเตี้ยมาก
ไม่รู้สึกอะไรเตี้ยมากเหรอ
เออ
เตี้ยมากพ่อกะก็ประมาณร้อยเมตรได้มั้งความสูงตรงนี้ ประมาณร้อยเมตร เราเดินข้ามสะพานมาเพื่อจะข้ามเขาอีกลูกนึงครับ คือเดิน จากเขาลูกนู้นนะครับ ลงมาเพื่อจะมาเขาอีกลูกนึงครับ ข้ามฝั่งมาอีกลูกนึงครับ จริงๆใช้สลิงลงมาก็ได้ <laughs> นะใช้สลิงโหนลงมาเลยนะ
สลิงเลยเหรอ
เออ กระเช้ากระเช้ากระเช้า คือตรงสะพานทางลงนะครับเขาก็จะมีวาง ธูปเทียนนะครับ เป็นความเชื่อนะครับธูปเทียนเหรียญนะครับ เขาจะวางไว้ตลอดสะพานทางลงเลยนะครับ มีแบงค์ยี่สิบมีเหรียญนะครับ มีธูปเทียนนะครับเขาวางไว้นะครับ อาจจะสักการะบูชาเจ้าที่หรือว่าซื้อ เจ้าที่นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วแต่ความเชื่อนะครับ บางคนก็จะเอาเหรียญตั้งนะครับ คนก็จะเอาเหรียญตั้งไว้นะครับ
ทำไมต้องเอาเหรียญตั้งอะคะพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ ความเชื่อของคนนะครับ คือเขา โอ้ยลงมาเจอแบงค์ห้าสิบนะครับ มีแบงค์ห้าสิบนะครับ แบงค์ห้าสิบนะครับ เป็นความเชื่อนะ ใครจะวางเหรียญครับ อ้วนเหรอครับ อ้วนวางเหรียญครับแบงค์ห้าสิบครับ อ้วนจะวางตั้งครับ อ้วนจะตั้งครับ อ้วนจะตั้งได้ไหมครับรอดูครับ
ห้ามสั่น
ลองดูครับอ้วนจะตั้งได้ไหมครับ ตั้งเหรียญเหรียญเล็กไปป่ะอ้วนตั้งไม่ได้โอ้ล้มช่างมันลูกวางไว้ วางไว้ลูก ล้มไม่เป็นไรลูกไป โอ้ยตั้งได้จริงๆนะครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับ
ถ่ายรูปเร็ว
อ้วนตั้งได้ครับ
ฮัลโหลเดี๋ยวไส้กรอกมากิน
นี่พี่ตูนตั้งได้ พี่ตูนตั้งได้
เฮ้ยสุดยอดมากเลยพี่ตูน
ตูนตั้งได้ครับ
พี่ตูนตั้งเหรียญได้
นี่เป็นลูกชิ้น
โอเค
อันนี้ก็
ตั้งได้วางได้
นี่เป็นลูกชิ้น
อ่าไปลงไปครับ จะมีแบงค์ร้อยไหมครับ เราลองดูเขาว่าข้างล่างจะมีแบงค์ร้อยไหมครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ตอนนี้เจอแบงค์ห้าสิบที่เยอะที่สุดนะครับ โอ้โหตรงโค้งนี่เยอะมากเลยครับ ตรงโค้งคนวางเหรียญเยอะมากเลยครับ ตรงโค้งนะครับ
ไม่มากันเหรอ
โอ้โหวางจนล้นนะครับเนี่ย เหรียญวางล้นครับ นี่โค้งนะครับ โค้งครับ ตรงโค้งนะครับ เนี่ยโค้งพอดีเลยครับ วางเหรียญเยอะมากนะครับ
แม่แล้วมันจะมีทางเนินใช่ไหม
แสดงว่า คนวางเหรียญเยอะมากนะครับ ตรงโค้ง
ทางนู้นจะเป็นทางโค้ง
ก็ยังไม่มีครับ ยังไม่มีแบงค์ร้อยนะครับ แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันไม่มีนะครับ
ไม่มีราว
ใครครับ ใครใครจะเป็นคนวางครับ ดวงดีเป็นคนวาง อันนี้แบงค์ร้อย แบงค์ห้าร้อยแบงค์พันยังไม่มีใครวางนะครับ ใครครับ ใครจะเป็นคนวางครับ ใครจะวางครับ ใครจะเป็นมือวางแบงค์พันครับ แต่แบงค์พันผมว่าอาจจะหาย แบงค์ห้าร้อยก็หายนะครับผมว่าครับ โอเคครับ ผมว่าหมดแล้วนะครับ ถึงตรงนี้ซุ้มตรงนี้ครับ ก็เหรียญเริ่มหายไปแล้วครับ โอเคครับ สวัสดีครับ